สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับวันนี้เราพาทุกคนกลับมาที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เราจะร่วมเดินทางกับคณะสื่อมวลชนนะครับแล้วก็นำโดยนะครับคณะของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็สายการบินไทย AirAsia นะครับ มาดูพื้นที่ที่ดอนเมืองนะครับดูบรรยากาศการเดินทางในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็เดินทางไปเชียงใหม่ครับเพราะว่าตอนนี้นะครับการเดินทางในประเทศครับเริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะครับแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศครับจะเริ่มเปิดรับนักท่องเที่ยวให้มาเดินทางกันอีกครั้งนะครับโดยวันนี้นะครับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ผู้บริหารของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับทั้งประธานเจ้าที่บริหารครับแล้วก็ผู้บริหารต่างๆนะครับรวมถึงรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับก็จะร่วมพาคณะสื่อมวลชนครับ มาเดินทางจากดอนเมืองนะครับซึ่งตอนนี้ครับบรรดาร้านค้าร้านอาหารต่างๆที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยก็กลับมาเปิดคึกคักครับเกือบหมดแล้วนะครับเพื่อรอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มีการเดินทางเริ่มเยอะขึ้นครับเพราะว่าเดี๋ยวพอช่วงปลายเดือนมีนาเมษาเนี่ยก็เป็นช่วงที่มีวันหยุดเยอะนะครับแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลนะครับซึ่งการท่องเที่ยวการเดินทางในประเทศก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับบรรยากาศที่ดอนเมืองก็เลยเริ่มกลับมาคึกคักครับอย่างที่เราเห็นในภาพครับว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยก็กลับมาเปิดให้บริการกันเกือบหมดแล้วนะครับแล้วก็ ร้านอาหารนะครับก็กลับมาเปิดให้บริการคึกคักเลยนะครับก็ ใครที่ชอบเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วก็แวะซื้อของฝากครับร้านค้าที่ดอนเมืองก็เปิดกันเกือบหมดแล้วครับของกินของใช้ต่างๆเนี่ย มีให้บริการเต็มที่นะครับเต็มพื้นที่แล้วนะครับตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านคริสปี้ครีมนะครับหรือว่าร้านการิตหรือร้านของฝากที่ทุกคนชื่นชอบนะครับ แล้วก็ สำหรับสายการบินไทยแอร์เอเชียเองนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับก็มีการทยอยเพิ่มเที่ยวบินอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ครับทุกเส้นทางจากกรุงเทพนะครับทั้งที่ดอนเมืองและสุวรรณภูมิเนี่ยก็กลับมาให้บริการครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็เส้นทางการบินข้ามภาคนะครับ เช่นจากเชียงใหม่ไปหาดใหญ่ไปภูเก็ตไปอู่ตะเภาเนี่ยจะทยอยกลับมาให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไปครับรวมถึงจะมีการเพิ่มความถี่ในเส้นทางต่างๆครับทั้งจากฐานการบินที่กรุงเทพทั้งที่ดอนเมืองและสุวรรณภูมิครับแล้วก็ทุกเส้นทางครับทั้งเส้นทางจากกรุงเทพนะครับทั้งดอนเมืองและสุวรรณภูมิรวมถึงเส้นทางการบินข้ามภาคจากฐานการบินต่างๆทั่วประเทศไทยของสายการบินไทยแอร์เอเชียเนี่ยจะกลับให้บริการครบทุกเส้นทางในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับพร้อมกับความถี่ที่เพิ่มขึ้นครับเพื่อรองรับการเดินทางท่องเที่ยวการเดินทางภายในประเทศที่มีกำลังการเดินทางมีความต้องการการเดินทางสูงขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับรวมถึงช่วงวันหยุดยาวในช่วงเดือนเมษายนนะครับวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปเชียงใหม่ในเที่ยวบิน เอฟ ดี สามสี่สี่สาม นะครับโดยมีคณะของรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ผู้บริหารของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับนำโดยประธานเจ้าที่บริหารนะครับนำคณะสื่อมวลชนครับเดินทางไปเชียงใหม่นะครับแล้วก็ไปดูว่าที่เชียงใหม่ตอนนี้นะครับความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยว จากทุกภาคทั่วประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าทั้งที่โรงแรมร้านอาหารต่างๆครับหรือว่าบริการต่างๆที่รองรับการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องสปาเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็กลับมามีความพร้อมแล้วก็เตรียมเปิดให้บริการรองรับการเดินทางการท่องเที่ยวอีกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องบินของเราก็เตรียมออกเดินทางแล้วครับเดี๋ยวไปพบกันบนฟ้าเลยนะครับ เครื่องบินขึ้นมาแล้วครับ วันนี้เราเดินทางกับ Airbus เอ สาม สอง ศูนย์ neo นะครับ มุ่งหน้าไปเชียงใหม่นะครับ แล้วก็สัญญาณรัดเข็มขัดดับลงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพทเนี่ยก็กลับมาอนุญาตให้สายการบินต่างๆที่ให้บริการเที่ยวบินภายในประเทศเนี่ยบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินได้อีกครั้งครับ ระหว่างเที่ยวบินเนี่ยก็สามารถรับประทานอาหารและเครื่องดื่มได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นแล้วนะครับเราก็ต้องขอมาอัปเดตบรรยากาศการเดินทางบนเที่ยวบินภายในประเทศในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็อัปเดตรายการเมนูอาหารนะครับที่จะให้บริการบนเที่ยวบินของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเมนูเล่มล่าสุดนะครับที่ให้บริการในช่วงไตรมาสแรกนะครับจนถึงเดือนมีนาคมปีนี้นะครับ เมนูยอดฮิตยอดนิยมนะครับที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ อย่างเช่น ข้าวกะเพราไก่หม่อมหลวงหน่อยนะครับ แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็ยังมีให้บริการเช่นเดิมครับ อันนี้เป็นเมนูยอดนิยมนะครับ อยู่มานานหลายเดือนนะครับ แล้วก็อย่างข้าวกะเพราไก่หมูหลวงหน่อยเนี่ยก็อยู่มานานหลายปีแล้วนะครับ ก็ยังเป็นที่นิยมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เมนูใหม่นะครับ ในช่วงนี้นะครับคือ หมี่ผัดฮกเกี้ยนทะเลนะครับ อันนี้เป็นเมนูสไตล์จีนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เป็นอาหารซีฟู้ดนะครับ รวมถึงเมนูจาก After You ล่าสุดนะครับ เป็นขนมปังแซนด์วิชโบราณนะครับ อันนี้น่าลองมากนะครับ อันนี้เล็งไว้ครับ อยากลองมากๆครับ แต่ไม่รู้เดี๋ยวจะมีโอกาสได้รับลองหรือเปล่าครับ แล้วก็เมนูยอดฮิตนะครับ ชานมไทยเดนมาร์กไข่มุกบุกนะครับ ยังมีให้บริการเช่นเดิมนะครับ แต่ว่ามีเมนูเพิ่มเติมนะครับ เป็นชานมดอกไม้ไข่มุกบุกนะครับ อันนี้เป็นเมนูชานมสองรายการเลยครับ ที่ให้บริการบนเครื่องบินในช่วงเวลานี้นะครับ ใครมีโอกาสก็มาลิ้มลองกันได้นะครับ รวมถึงลิ้มลองแซนด์วิชโบราณด้วยนะครับ ตอนนี้ครับก็ได้เวลาบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินนะครับ เที่ยวบินนี้นะครับได้มีการ pre-book อาหารไว้ให้เราแล้วนะครับ เป็นข้าวกะเพราไก่หม่อมหลวงหน่อยนะครับ แล้วก็ชาไทยไข่มุกบุกนะครับ ชาไทยไข่มุกบุกเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นเมนูที่น่าลิ้มลองเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม่ขายบนเครื่องนะครับ จะต้องมีการ pre-book ไว้ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ทั้งนั้นถ้าเกิดใครอยากลองชาไทยไข่มุกบุกเนี่ยให้สั่งจองอาหารล่วงหน้านะครับ จะมีให้บริการครับ ส่วนรายการอาหารต่างอื่นนะครับ ทั้งขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับ เครื่องดื่มต่างๆครับ ก็สามารถซื้อได้จากรถเข็นที่ให้บริการครับ อย่างที่บอกครับตอนนี้ครับ ทางกพทเนี่ยอนุญาตให้กลับมาบริการอาหารและเครื่องดื่มระหว่างเที่ยวบินได้แล้วนะครับ ผู้โดยสารก็รับประทานอาหารและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ชาไทยไข่มุกบุกนะครับ อร่อยมากๆครับ รสชาติชาเนี่ยเป็นชาไทยเข้มข้นนะครับ แล้วก็มีไข่มุกบุกให้เคี้ยวหนึบๆด้วยนะครับ อันนี้ pre-book ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ สั่งจองล่วงหน้าก่อนเดินทางนะครับ ไม่มีขายบนเครื่องครับ แล้วก็เมนูที่สุดแสนจะคุ้นเคยนะครับ แต่ว่ายังคงรสชาติคงความเข้มข้นและความอร่อยอยู่ตลอดเวลานะครับ คือข้าวกะเพราไก่สูตรหม่อมหลวงหน่อยนะครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับบนเที่ยวบินนะครับ ก็เดินทางในช่วงเช้าครับ ยังไม่ได้ทานข้าวเช้ามาครับ ก็มารับประทานอาหารเช้าบนเครื่องบินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปถึงที่เชียงใหม่ก็ไปดูกันต่อนะครับ ว่าบรรยากาศของการท่องเที่ยวการเดินทางที่เชียงใหม่เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ก็ขอไปกินข้าวกะเพราไก่หม่อมหลวงหน่อยนะครับ แล้วก็ชาไทยไข่มุกบุกก่อนนะครับ เครื่องบินของเราเดินทางมาถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงจากเครื่องนะครับ ซึ่งในขั้นตอนการลงจากเครื่องเนี่ยเขาก็จะให้ผู้โดยสารเนี่ยค่อยๆทยอยลงจากเครื่องนะครับ ในแต่ละแถวนะครับ เพื่อมีการเว้นระยะห่างนะครับ ระหว่างกันนะครับ แล้วก็การเดินทางเข้าเชียงใหม่ตอนนี้นะครับ ทางเชียงใหม่ก็เปิดต้อนรับนักเดินทางจากทั่วทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยครับ ยกเว้นพื้นที่เสี่ยงสูงแค่บางจุดแค่นั้นนะครับ ที่อาจจะต้องมีมาตรการคัดกรองเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็สามารถเดินทางมาจากได้จากทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ โดยในวันนี้นะครับ ทั้งท่านรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่ แล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสายการบินไทยแอร์เอเชียเนี่ยก็ร่วมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับ ถึงความพร้อมของเชียงใหม่นะครับ ทั้งในภาคการท่องเที่ยวครับ ทั้งตัวจังหวัดเอง หรือว่าทางท่าอากาศยานนะครับ แล้วก็สายการบินที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ นักเดินทางเข้ามาเนี่ยว่ามีความพร้อมนะครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะสามารถมาเดินทางท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ได้แล้วนะครับ ในส่วนด้านผู้ประกอบการเองนะครับ โดยเฉพาะทางด้านฝั่งโรงแรมที่พักรีสอร์ทต่างๆที่เชียงใหม่ ซึ่งที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีโรงแรมที่พักบรรยากาศดีๆนะครับ รีสอร์ทดีๆนะครับ ที่จะรอต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่หลายแห่งนะครับ หลายแห่งเนี่ยเขาก็ได้ดำเนินการตามโครงการของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ร่วมกับทางสาธารณสุขนะครับ ในการรับรองมาตรฐานเรื่องความสะอาดและสุขอนามัยนะครับสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ หรือที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับสัญลักษณ์ที่เขียนว่า เอช เอช เอ นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่รับรองว่าสถานประกอบการแห่งนั้นนะครับ ได้ ผ่านการตรวจประเมิน แล้วก็รับรองมาตรฐานด้านสาธารณสุขนะครับ ด้านสุขอนามัยแล้วนะครับ สามารถเดินทางท่องเที่ยวกับสถานประกอบการเหล่านั้นได้อย่างปลอดภัยนะครับ ที่นี่นะครับก็เป็น รีสอร์ทนะครับที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับ อยู่แถวๆย่านช้างคลานย่านไนท์บาซ่านะครับ แล้วก็อยู่ติดริมแม่น้ำปิงนะครับ อยู่กลางเมืองเชียงใหม่ครับ แต่ว่าบรรยากาศสงบและร่มรื่นมากนะครับ อันนี้เป็นห้องพักที่เป็นห้อง River View Suite นะครับ อาจจะดูขนาดใหญ่โตหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็นห้องพักชั้นเริ่มต้นธรรมดาของที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีความกว้างขวางแล้วก็มีความสะดวกสบายมากนะครับ Anantara Chiang Mai รีสอร์ทนี่ก็ถือเป็นรีสอร์ทที่ เรียกได้ว่าเป็นรีสอร์ทอันดับต้นๆแห่งหนึ่งของเชียงใหม่เลยนะครับ ที่เป็นที่นิยมครับของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะครับที่ การท่องเที่ยวระหว่างประเทศอาจจะยังไม่ไม่มากนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยที่นี่นะครับก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและอย่างเต็มที่ครับมีโปรโมชั่นเยอะมากๆครับ บรรยากาศ เด่นๆนะครับที่สระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำปิงนะครับ ที่นี่มีสระว่ายน้ำอยู่สองแห่งที่ใช้บริการนะครับสระแรกเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำปิงนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ส่วนอีกสระหนึ่งเนี่ยอยู่ชั้นบนสุดชั้นดาดฟ้าของตัวอาคารที่เป็น สวีทสวีทนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรีสอร์ทที่นี่นะครับ เพราะว่าสามารถว่ายน้ำไปนะครับ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ของเมืองเชียงใหม่นะครับ แล้วก็วิวแม่น้ำปิงได้นะครับ จากชั้นดาดฟ้าของตัวอาคารนะครับ นอกเหนือจากที่พักนะครับที่เชียงใหม่ก็ยังมีบริการสปานะครับหลายแห่งนะครับทั่วเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ แล้วก็หลายแห่งเนี่ย ก็ได้ร่วมมือกับทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางสาธารณสุขนะครับในการ ตรวจรับรองมาตรฐาน เอส เอช เอ แล้วนะครับว่ามีมาตรฐานนะครับมีสุขอนามัยที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มีให้ใช้บริการทั่วเมืองเชียงใหม่นะครับหลายแห่งนะครับ เราขอพาไปชมอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่พักในเชียงใหม่นะครับที่ หนึ่งสามเจ็ด Pillars House ครับ ซึ่งเป็น รีสอร์ทหรูนะครับระดับ ห้า ดาวนะครับที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติมากนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาปกติเนี่ย จะมีห้องว่างน้อยมากๆครับเพราะว่าจะถูกจองเต็มตลอดทั้งปีนะครับ เป็นรีสอร์ทที่อยู่กลางเมืองนะครับ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คืออาคารเก่าแก่หลังหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าบ้านบอเนียวนะครับ เป็นอาคารที่สร้างอยู่บนเสาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ต้นนะครับ เป็นที่มาของชื่อของตัวโรงแรมรีสอร์ทนะครับ แล้วก็นับถึงปัจจุบันเนี่ยอาคารหลังนี้มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแล้วนะครับ วัตถุประสงค์เริ่มแรกในการสร้างอาคารหลังนี้ก็คือเพื่อเป็นที่พักนะครับ แล้วก็เป็นสำนักงานของผู้จัดการคนแรกของบริษัทบอเนียวนะครับ ซึ่งมารับสัมปทานในการค้าไม้ในภาคเหนือในตอนนั้นนะครับ ต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือมาพัฒนาพื้นที่รอบๆตัวอาคารนะครับ ให้กลายเป็นที่พักนะครับที่มีห้องสวีทจำนวนประมาณ สามสิบ ห้องนะครับ แต่ว่าแต่ละห้องเนี่ยก็มีพื้นที่กว้างขวาง แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆครับ อย่างนี้เป็นห้องที่เป็นห้องชั้นเริ่มต้นของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ แต่ว่าเป็นห้องสวีทที่มีพื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆครับ ห้องน้ำมีขนาดใหญ่มากครับ แล้วก็มี outdoor shower ด้วยนะครับ เชียงใหม่ก็มีเสน่ห์นะครับในทุกรูปแบบและทุกช่วงเวลานะครับ ไม่ว่าจะการมาพักผ่อนในรีสอร์ทแบบนี้นะครับ หรือว่าจะมาใช้ชีวิตกับวิถีชีวิตคนเมืองนะครับ มีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างมากมายหลากหลายรูปแบบที่รอให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับ จะมาเที่ยวธรรมชาตินะครับ มา adventure ผจญภัยนะครับ หรือว่าจะมาพักผ่อนสบายๆนะครับ ก็มีให้สัมผัสทุกรูปแบบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ